นี่นะครับคันน้องบอยแนะนำอ้ายนี่แนะนำจังไดในการซื้องัว
ท่านจะไปซื้อน้ำตลาดเหรอครับ
แม่นแม่นครับ
น้ำตลาดเอาจุดง่ายๆเลยครับ ให้ไปสังเกตเบิ่งก่อนครับใจเย็นๆครับเงินอยู่ในกระเป๋าเฮา
ครับ
ไปสังเกตเบิ่งในห้อยเพิ่นสิต่อกันเองหรอครับเฮาทำทาไปยืนเยียงหูฟังเบิ่ง
ครับ
ถ้าตัวใดเพิ่นต่อขาดกันอยู่400-500เฮาไปซื้อเลยครับแต่เพิ่นย่างหนีแล้วเฮาซื้อเลย
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าในห้อยเพิ่นซื้อไปขายต่อนะครับซื้อต่อกันต่อมือกันไปขายเห็นไหม
ครับอันตัวนี้เคล็ดลับเลย
เคล็ดลับเลยครับ
อย่าเว้าดังได้เพิ่นสิสั่งเฮาเด้อ <laughs> ต่อไปแล้ว <laughs> นะครับ
เฮาบ่ต้องไปต่อเองครับต่อไปเองหน้าใหม่ๆจังซี่อยากหนักอยู่ครับต่อจะได้เพิ่นก็บ่ลงดอก
อ๋อ เราฝากแต่หัวอาหาร สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอศิลาลาดครับจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมฟาร์มก้าวตามพ่อนะครับซึ่งนะครับฟาร์มนี้นะครับเพิ่นมีเคล็ดลับนะครับในการเฮ็ดอาหารให้งัวนะครับโดยการที่เพิ่นให้กินแกลบครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นการประหยัดต้นทุนกินแกลบเป็นจังไดคืออ้วนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้สิได้มีคำตอบแน่นอนครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านรู้จักไหมครับ
ครับผมบอยครับสิทธิพงษ์วงศ์วิลาครับ
ครับผมนะครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยม เสี่ยบอยเพิ่นนะครับเอิ้นเสี่ยได้บ่เนี่ย
โอ้แม่นปะล่ะ
แม่นบ่ล่ะนะครับเพราะว่าจริงๆได้ยินข่าว
ครับ
ว่างัวกินแกบ
ครับผม
นะครับก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับว่างัวกินแกบนี่มันกินได้บ่นะครับครับน้องบอยนี่เริ่มต้นจากการเลี้ยงงัวได้จังไดครับของการเลี้ยงงัวนี่
ที่แรก ก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพครับ
ครับ
กลับมาอยู่บ้าน ก็มาเลี้ยงหมู หมูก็ขาดทุนครับหมูตายโรคเข้าขาดทุน
อืม
ก็ พ่อก็เป็น พ่อค้า
ครับ
ขาย ขายของขายหยังก็ ไปเฮ็ดหยังก็เลยว่า
ครับ
มีมื้อหนึ่งผมไปตลาดงัว ไปซ่อมเบิ่งพ่อค้างัวเป็นหยังคือมีแต่คนกระเป๋าใหญ่ๆแท้ผมว่านะ
ครับ ต่อบลอเด้
บ่รอครับแต่ว่าเขาคือมีแต่คนกระเป๋าใหญ่ๆแท้ก็เลยมีความคิดว่า
ครับ
มันสิเลี้ยงงัวบ่พันเจ้าของมาเป็นพ่อค้านำบ่ก็เลยว่านั่นนะ
ครับ
ก็เลยหาวิธีบัดนี้ เลยได้ลองซื้องัวเขามาเลี้ยงเบิ่งนี่แหละครับเลี้ยง
ครับย้อนไปของการซื้อว่าเธอแรกเนี่ยจักปีครับ
ประมาณ4 ปี 5 ปีที่แล้วครับ
4 ปีก่อนเนาะ
ครับผมก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆนะครับ
นะครับ
เฮ็ดเบิ่ง
เป็นในตัวแรกที่ซื้อมาที่น้องบอยซื้อมา
ตัวแรกมาครับขาดทุนครับ
<laughs> แหกแหกกระขาดทุนและล่ะ
แค่ครับ
แล้วเป็นจังไหนต่อบัดนี้
กะบ่ยอมครับเอาใหม่ครับสู้ใหม่
อ๋อเอาเว้ารายละเอียดเบิ่งซื้อมาตัวแรกจักบาท
ซื้อมาตัวแรกก็10,000 กว่าบาทครับเป็นงัวผู้ซื้องัวผู้มาขุน
อ๋อซื้องัวผูมาขุนตัวเดียวนี่ละ
ครับ ครับ
อ่าราคาตอนนั้นประมาณจักบาท
14,000 15,000นี่แหละครับ
14,000 15,000บัดนี้ขายออกจักบาท
ขายออกได้ตัวละหมื่นครับ
ขายออกได้หมื่น
ครับผม
ขาดทุนไป 4-5,000บ่ทันได้รวมค่าแรงเจ้าของอยู่
ขาดทุนครับ ครับบ่ได้รวมค่าแรงบ่ได้รวมค่าอาหารครับขาดทุน
ครับ อืม
แต่ว่าแม่บอกว่า เอาใหม่พุ่นนะ
ครับ
นะครับมีกำลังใจดีขึ้นมาเนี่ย เอาใหม่ก็เอาใหม่เฮากันเลยว่า เลยลองเปลี่ยนใหม่ครับบัดนี้
ครับ
ไปซื้องัวเมียครับ
อืม
เปลี่ยนเป็นงัวเมียจอยแม่นี่มาขุนเบิ่ง
ครับ
มันงัวบ่ราคามันก็บ่สูงนะครับเนาะถ้าแม่ห้าง
อืม
มันก็ราคาบ่สูงคืองัวผู้
ครับ
ตลาดก็กว้างขายได้ก็ได้สองอย่าง ขายเนื้อก็ได้ขายอันนี้เป็นแม่พันธุ์ก็ได้นะครับเฮาซื้อ
ครับ ก็เลยเปลี่ยนแนว
มันต่างได้แม่นครับลองเปลี่ยนแนวเบิ่ง
ครับ เปลี่ยนแนวจาก งัวผูนะครับขุนงัวผูนะครับเลี้ยงขุนงัวผูมาเป็นขุนงัวแม่นะครับน้องบอยเพิ่นว่ามันได้สองอย่างก็คือได้เนื้อนะครับแล้วก็ได้น้ำเลี้ยงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจังไหนต่อบัดนี้
ครับ บ้านก็มาอยู่ได้ คราวหนึ่ง
ครับ
ก็ได้เข้าไปเฮ็ดงานในอำเภอนะครับไปในหน่วยงานปศุสัตว์เพิ่น
อ๋อ
ก็ได้ไปช่วยงานนำเพิ่นมาก็ไป
ครับเป็นอาสาจังซี่บ่
ผมเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์ครับ
อ๋อผู้ซอยสัตวแพทย์
ช่วยสัตวแพทย์อยู่ศิริราชครับ
ครับ
ก็ได้ศึกษามานำแนวเพราะอันนี้เนี่ยก็เลย เริ่มลงทุนมาเรื่อยๆแล้วครับบัดนี้เริ่มอยู่ตัวเนี่ยก็
อืม
ไปลงทุนขยายออกมาจากตัวหนึ่งเป็นสองเป็นสามไปขายก็เริ่มเก่งนำเนี่ยละ <laughs> คิดว่า
ครับ
ในระดับหนึ่ง
ประสบการณ์มาเรื่อยๆเนาะ
ครับมีประสบการณ์มาเรื่อย
ครับบัดนี้เว้าพื้นความหลังว่างัวแม่ที่ซื้อมาที่แรกเนี่ยได้กำไรบ่
ก็ได้อยู่ครับเรียกอยู่ตัวละ3,000 4,000อยู่ใหม่ๆตอนนั้น
อ๋อใหม่ๆตอนนั้นเนาะ
ครับ
สร้างให้เฮาสร้างกำลังใจให้เฮาขึ้นมา
ครับแต่กี้บ่มีคนซื้อเลยครับงัวจ่อย
เอา
บัดเดี๋ยวนี้จะแข่งกันครับบัดนี้แข่งกันซื้อ
ครับ
<laughs> งัวจ่อย
ครับ
งัวแม่จ่อยๆ
ครับบัดนี้งัวที่เฮากำลังสิกินอาหารอยู่นี่เด้ครับ สูตรเฮานี่ได้มาแต่ไสน้อ
สูตรก็ได้ครับผมมานำเบิ่งสูตรอาหารเฮาเนาะ
ครับผม
ครับมันก็จะมี อันนี้ คือห้ำอ่อนครับห้ำจากโรงสีหมู่บ้านเฮา
อ๋อครับ
ครับแล้วก็จะมีอาหารข้น ครับซื้อเพิ่นมาแหละครับ
ครับอันนี้เป็นอาหารข้นเนาะ
มาเป็นส่วนผสมครับ ครับผมแล้วก็จะมี
นะครับ
ข้าวต้มครับต้มข้าวไป
ต้มข้าวปลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ วัตถุดิบเฮาข้าวไปเฮา
ครับ อัน
ซื้อมาก็มาต้ม
อันนี้คือสูตรของฟาร์มเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสูตรประหยัดต้นทุนนะครับก็จะมี หลักๆเลยนะครับที่เพิ่นใส่อยู่นะครับก็จะเป็น ล่ำอ่อนนะครับล่ำบ่แม่นอ่อนหรอกเนาะเป็นล่ำผสมเนาะครับเนาะล่ำร่วมเนาะ
ครับน้ำท่วมครับ
นะครับเป็นล่ำร่วมนะครับแล้วก็เป็นอาหารข้นนะครับแล้วก็จะมี
ข้าวต้มครับ
เป็นข้าวต้มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจากนั้นเขาเฮ็ดจังไหนก่อนครับ
เขาก็ ตักไปผสมเลยครับไม่ยากเลยครับ
อ๋อ เอาทุกอย่างนี่มาผสมกัน
แม่นครับ ตามเวลาเร่งด่วนนะครับเนาะ
ครับ
เลี้ยงงัวซุมื้อนี้ใช้เวลาโดนบ่ได้ครับ
อืมสูตรนี้มันดีจังไหนก่อนครับนี่
มันก็ประหยัดหลายครับประหยัดเวลาเนี่ยประหยัดอันนี้นะครับ
อ๋อ ยังที่ฮู้ก็คือห้ำเนาะ
ครับ
งัวกินกับอ้วนนะครับเพราะมีแมนครับแต่พอแต่แม่นะครับกับใส่ห้ำเกลือนะครับ
เวลาเขามีที่เด็ดอยู่ครับ ที่เด็ดเท่านั้นมีสูตรประหยัดอีกครับประหยัดที่เด็ดกว่านี้
<laughs> ประหยัดที่เด็ดก็มีกับมี
แน่นะครับ
นะครับตอนนี้นะครับเพิ่นกะกำลัง ผสมข้าวต้มลงไปนะครับข้าวต้มนี่เฮาให้หลายบ่ครับนี่
ครับต้องข้าวต้มแล้วก็ ประมาณตัวละหม้อกว่าๆหน่อยครับหม้อน้อยๆ
ตัวละหม้อประมาณสัก
ประมาณโลกว่านะครับ
ประมาณนี้นะครับหม้อที่เพิ่นถือนะครับ
อาหารคนก็หม้อนึงแล้วก็ห้ามอีก
ตัวนี้ประมาณผสมน้ำเนาะครับเนาะ
ผสมน้ำเลยครับผสมน้ำลงไปคลุกหน่อยนึงครับ แล้วก็จะข้นๆครับ
อ๋อสูตรเพิ่นนะครับ
น้อยๆ
มีการข้นๆนะครับกินแล้วเป็นจังไดครับนี่
กินแล้วก็ อิ่มดีอยู่ครับงัว
งัวกับอิ่มแม่นบ่
แม่นครับ
สูตรนี้อ้วนไหมแม่นบ่
กะอ้วนอยู่ครับก็ เลี้ยงปกติก็2 เดือนกว่า
อืม
2 เดือนครับ
2 เดือนกว่าก็ได้
นี่ครับเบิ่งที่เด็ดเท่าครับ
ที่เด็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่คือที่เด็ดครับ
นี่คือที่เด็ดนะครับ โอ้ มันแกบแล้วครับเนี่ย
แกบครับแกบ
อ่า งัวก็กินแกบได้บ่ครับ
กินได้ครับกินแกบได้ครับ
โอ้กินแกบเด้อครับเด้ออยู่นี่สูตรเพิ่นบ่คือหมู่นะครับ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมา2 ปีเฮาจะเห็นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับงัว สูตรอาหารผสมแกบนะครับ
ครับ คุกๆจังน้อยนะครับ
อืม
ว่าอยู่นี่บ่ค่อยได้พอหยาหรอกครับ
ก็ให้กินสูตรนี่ล่ะ
ครับสูตรนี้ครับ
อืม
เสาแรงครับ สูตรนี้เสาแรงอยู่ได้ครับ
ครับ ที่เด็ดเพิ่นเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวกินแกบเด้อครับเด้ออันนี้นะ
ครับผม หัวกินแกบ
งัวกินแกบนะครับคันบ่เคยเห็นนะครับ ต้องได้เห็นนะครับในคลิปนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นว่าเลี้ยงประจำนะครับบัดนี้ได้สูตรนี้มาแต่ไสครับคิดพ้อมาแต่ไส
มัน มีฟาร์มหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆกันเพิ่นเฮ็ดนะครับ
อ๋อ
ก็เลยไปเบิ่งว่าเพิ่นอ้วนคืออ้วนดีแท้เพิ่นว่า
ครับ
งัวเพิ่น50 60ตัวก็บ่ได้กินหญ้าเนาะสิเอาหญ้าใส่มาให้มันกินเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยไปหาแกบ
ครับ
มาให้มาลองกินเบิ่งผมก็ไปเบิ่ง อ้าวมันก็กินได้บ่แกบผมก็ว่างัวกินแกบมันสิเป็นตาได้ก็เลยว่า
ครับผม ครับ
บัดเบิ่งไปเบิ่งมามันคืออ้วนดีแท้ของเพิ่นก็เลย ลองมันก็น่าก็เลยว่านะ
ครับสูตรนี้เขาใส่มาโดนหรือยังครับ
ก็อีก2 ปีแหละครับ
2 ปีแล้ว นะครับ2 ปีนะครับพอมีพี่น้องครับกะสี่การันตีได้ว่าสูตรนี้ได้ผลอีหลีนะครับ
ครับงัวท้องกินได้ครับ
อ๋อ
บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหานะครับ
บ่มีไอครับงัวบ่ไอว่าหยัง
จริงๆเราเขาสิมองว่ามันสิคายคอเนาะ
แม่นครับคนสิมองว่าคายคอปานใดเราก็ผสมน้ำให้มันกินเถอะล่ะครับ
ครับผม ผสมน้ำนะครับสูตรนี้นะครับนี่แม่นี่กำลังกินอยู่ครับ
นี่มาได้เดือนกว่า จากจะจอยโค้งๆครับมาเดือนกว่า
อื ม
แต่ว่าปกติก็สิมีอันนี้นำอีกแต่ว่ามันบ่ได้เฮ็ดครับมัน
ครับ
เบิด มีน้ำนั่นล่ะน้ำข้าวเหนียวมานั่นล่ะข้าวเหนียวหมักนั่นล่ะ
อ๋อน้ำมักข้าวเหนียวนะครับหรือว่าเป็นสาโทเนาะ
ครับ สาโทครับสาโทเฮานั่นล่ะ
นะครับ คันมักแล้วก็จะกลายเป็นสาโทนะครับคันข้าวเหนียวนะครับน้ำมักนะครับจากข้าวเหนียวนะครับ อินเสิร์ตเอา ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ได้ผมสังเกตนะครับเบิ่งโรงเรือนของเพิ่นนะครับโรงเรือนของน้องบอยนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเสานี่จะเป็น เสาไม้ยูคานะครับแล้วก็โครงสร้างด้านบนกับเป็นไม้ยูคานะครับมีท่อนเล็กท่อนน้อยนะครับสังกะ ด้านบนนะครับหลังคามุงสังกะสีนะครับเดี๋ยวผมสิลอง ถามน้องบอยเพิ่นเบิ่งนะครับว่า โรงเรือนแบบนี้นะครับเพิ่นใส่งบเบิดจักบาทครับ ครับน้องบอยครับอันโรงเรือนน้องบอยนี่ใส่งบเบิดจักบาทครับ
ครับผม อันนี้งบประมาณคร่าวๆก็ประมาณ15,000แหละครับ
ประมาณอยู่ประมาณ15,000
15,000ครับเพราะว่าค่าสร้างมันก็บ่ได้จ้างครับ
ค่าสร้างบริจาคเฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองนำแหน่ก็มีพี่น้องเพิ่นมาซอยอยู่ครับ
อ๋อบับ
ซอยแรงซอยอันนี้กันลงแขกกันครับ
ครับ แบบลงแขก
แม่นครับ
นะครับแบบลงแขกนะครับ
พี่น้องหลายคนแหน่เพิ่นก็มาซอย
อืม
พวกอ้ายเพิ่นก็มาซอยกันนะครับ
ครับเบิดประมาณ15,000นะครับความกว้างประมาณเท่าไหร่ครับน้องบอยจำได้ปะ
แม่น กว้าง คนละ4 เมตร
ด้านข้างข้างละ4 เมตรเนาะ
ข้างละ 2 2 4ตัวนี้ประมาณ6 เมตรครับ
ประมาณ6 เมตร
แม่นครับประมาณ 6 เมตรเพราะว่าล็อกประมาณละ2
อ๋อประมาณ 6 เมตรนะครับ ล็อกประมาณละ2นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นก็จะมีการแบ่งล็อกเนาะ
แต่ว่า ครับ
แบ่งล็อกซอยล็อกเพื่อง่ายต่อการจัดการนะครับ
ยาวประมาณ11 เมตรครับ
นะครับกว้าง6ยาว11นะครับ
ครับ
อันนี้คือโครงสร้างคร่าวๆนะครับอันนี้คอกเพิ่นนะครับดันก็จะมีดันกลางนะครับไว้จะย่างนะครับให้อาหารนะครับให้เฮ็ดกว้างขวางนะครับให้ย่างได้สะดวกสบายนะครับแล้วก็ พื้นนี่เพิ่นจะบ่ได้เทซีเมนต์นะครับจะเป็นพื้นธรรมดานะครับเป็นพื้นดินนะครับมีการแบ่งล็อกอย่างชัดเจนนะครับง่ายต่อการจัดการนะครับลงทุนเบิด 15,000 เบิดประมาณ 15,000
มันประมาณ 15,000 ครับเพราะว่า ไม้บ่ได้ซื้อครับไม้ในสวนเจ้าของปลูกไว้
ไม่ยุค่า
ครับ
นะครับเฮ็ดซ้ำนี่เนาะ
ครับ
กับการลงทุนเทื่อแรกเลยของน้องบอยกับการเลี้ยงงัวนี่ลงทุนเบิดหลายบ่
ก็ส่วนมากสิมาเน้นในซื้องัวมากกว่าครับเพราะว่าโรงเรียนมันเป็นเราลงทุนกับโรงเรียนเงินก็สินอนนะครับ
อืม ครับ
เรามาซื้องัวดีกว่าจั่งซี้นะโรงเรียนเราก็เฮ็ดให้มันพออยู่ก่อน
อืม ครับ
จั่งสมมุติเราเอาไม้จั่งซี้ปึ๊บเราสิ เปลี่ยนปรับปรุงก็บ่ยากครับก็เอาเสามาต่อตัดไม้ต่อนะมีทุนมีหยังคอยเฮ็ดปรับปรุงไปเรื่อยนะครับ
คอยเฮ็ดปรับปรุงไปเรื่อย
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เฮ็ดง่ายๆเนาะเฮ็ดง่ายๆนะครับก็บ่ง่ายนะครับโรงเรือนเพิ่นขนาดใหญ่อยู่นะ
ครับ
ครับ แต่ว่ากับงบ15,000ผมก็ว่าถือแฮงแล้วล่ะ
ครับผมเพราะส่วนมากจะเป็นอุปกรณ์ในของนะครับ
ถือ
มันก็เลย ได้อยู่ประมาณนี้ครับงบประมาณ แต่ว่าถ้าไปซื้อมันก็เบิดหลายเด้ครับไม้ยูคาครับบ่ถูกปานใดเด้ครับ
แม่นอยู่ครับแม่นแม่นแม่นไม้ยูคาตอนนี้ก็มีราคาเนาะนะครับ มีทั้งเพิ่นขายเป็นแบบชั่งน้ำหนักนะครับไปยูคาเพิ่นก็ชั่งน้ำหนักคือกันเด้นะครับคันไปซื้ออยู่หม่องร้านใหม่นะครับแล้วหรือว่าคันซื้อในหัวในสวนก็จะ ซื้อกันประเมินราคาภายในหัวในสวนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง งัวเพิ่นนะครับ วิธีการซื้องัวนะครับสำหรับน้องบอยนี่ มีวิธีการซื้องัวจังไดเลือกซื้องัวจังได
ผมก็ เบิ่งครับตัวใดมันถูกล่ะเลือกให้ได้ถูกที่สุดครับ
เลือกให้ได้ถูกที่สุด
ท่องให้ขึ้นใจเลยครับว่า อันนี้ไปซื้องัวเพิ่นอย่าไปมักงัวเพิ่นแห้งครับถ้ามักงัวเพิ่นแห้งแพงมาได้ก็สิซื้อครับ
โอ้
งานครับ
อันนี้คือเคล็ดลับเลย
เคล็ดลับเลยครับ
คาถาอยู่ในใจเลยหลาย
ครับ
ห้ามมักแห้ง
ห้ามมักของเพิ่นแห้งครับ
ห้ามมักของเพิ่นแห้งนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้น้องบอยเพิ่นสมมุติว่าอ้ายเป็นมือใหม่เนาะ
ครับ
อ้ายนี่เป็นมือใหม่อ้ายนี่บ่ฮู้จักวิธีการซื้องัว แล้วก็ย้านขาดทุนแห้งนะครับมื้อนี้ก็เลยมา หาน้องบอยน้องบอยเพราะว่าเพิ่นมีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้นะครับคันน้องบอยแนะนำอ้ายนี่แนะนำจังไดในการซื้องัว
ท่านจะไปซื้อนำตลาดบ่ครับ
แม่นแม่นครับ
นำตลาดเอาจุดง่ายๆเลยครับ ให้ไปสังเกตเบิ่งก่อนครับใจเย็นๆครับเงินอยู่ในกระเป๋าเรา
ครับ
ไปสังเกตเบิ่งในห้อยเพิ่นสิต่อกันเองหรอกครับเฮาทำท่าไปยืนเอียงหูฟังเบิ่ง
ครับ
ถ้าตัวใดเพิ่นต่อขาดกันอยู่400-500เฮาไปซื้อเลยครับถ้าเพิ่นย่างหนีแล้วเฮาซื้อเลย
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าในห้อยเพิ่นซื้อไปขายต่อนะครับซื้อต่อกันต่อมือกันไปขายเห็นไหม
ครับอันตัวนี้เคล็ดลับเลย
เคล็ดลับเลยครับ
อย่าเว้าดังได้เพิ่นสิสั่งเฮาเด้อ <laughs> ต่อไปแล้ว <laughs> นะครับ
เฮาบ่ต้องไปต่อเองครับต่อไปเองหน้าใหม่ๆจังซี่อยากหนักอยู่ครับต่อจะได้เพิ่นก็บ่ลงดอก
อ
ถ้าเพิ่นต่อกันไว้เฮาจังไป
ืม
ไปเทิร์นเพิ่นราคาเพิ่นสิเอาจักหน่อย400-500จังซี่
ครับ
ครับ
สมมุติว่าเพิ่นขาดกันบ่หลายจังซี่เนาะ
ขาดกันบ่หลายครับ
ส่วนมากในห้อยเพิ่นสิต่อทิ้งช่วงไว้400-500แล้วเพิ่นสิย่างหนีไปก่อนเด้
อย่างนี้ครับแม่นเฮาก็จูงเอานำก้นเพิ่นเอา
อ๋ออันนี้คือเคล็ดลับนะครับเพราะว่า
ครับของมือใหม่เลยครับ
จริงๆแล้วน้องบอยเว้าถึงนี่ก็คือส่วนมากในห้อยเพิ่นซื้องัวนี่เพิ่นเบิ่งตำหนิแล้วเด้
แม่นครับ
แล้วว่างัวตัวนี้ผ่านการเพิ่นเลือกไว้แล้วนะครับอู้อันนี้เคล็ดลับเลยเด้อครับเด้ออันนี้คันมือใหม่เบิ่งคลิปนี้นี่ผมว่า ได้ประโยชน์หลาย
ครับผม
นะครับได้ประโยชน์หลายในการเลือกซื้องัวนะครับบัดนี้โครงสร้างสมมุติว่าอ้ายไปเบิ่งเองนี่โครงสร้างที่น้องบอยแนะนำนี่สิเป็นจังได
เอาให้เป็นสูงตัวสูงไว้ก่อนล่ะครับ
ตัวสูงเนาะ
เน้นสูงครับ
อืมจอยกับซามันเถาะ
จอยก็สร้างครับแต่ว่ามีหลายจอยด้วยครับมีจอยเกิดโรคกับจอยขาดการเลี้ยงดูก็อีกต่าง
อ๋อมันเฮาสิสังเกตได้จังไดสองอย่างเนี่ย
คันงัวเกิดโรคขนจะฟูๆครับคล้ายๆงัวนมจังซี้นะแบบว่างัวบ่สมบูรณ์ขนฟูๆขนอันนี้แต่ว่าถ้างัวจ่อยปกติจ่อยขาดอาหารขนก็ยังจะเรียบจะเหลี่ยมด้วยเห็นนะครับ
อ๋อ ครับอ๋อนี่นะครับงัวขาดน้ำเลี้ยงนะครับให้สังเกตเบิ่งก็คือจอยแต่ขนบ่หยองนะครับคันขนหยองปุ๊บให้สันนิษฐานว่าอาจจะมีโรคหรือมีพยาธิเนาะ
ครับ พยาธิเนี่ยผมย้านมันเป็นพวกในกระเพาะอาหารแต่เป็นหนึ่งพวกกินเสียกกินมีสิ่งแปลกปลอมในกระเพาะอาหาร
อ๋อน้องบอยเพิ่นสันนิษฐานว่า
ครับ
คันจอยแห้งผิดปกตินะครับอาจจะกินเสือก
ครับ
กินสิ่งที่
แปลกปลอมเข้าไปแล้วครับ
แปลกปลอมเข้าไปนะครับ
เพราะว่าท่านบ่ทันก็ถ้าพยาธิก็จะเป็นพวกตระกูลพยาธิเม็ดเลือดพวกนี้ครับ
อืม
ซึ่ง
ก็คือ
รักษายากตัวนี้
คันเป็นแบบนั้นนะครับก็เลี้ยงยากอ้วนแม่นบ่
แม่นครับกับบ่อ้วนครับมีแต่จ่อยลง
มีแต่จ่อยลง
เคยมีตัวหนึ่งมาซื้อมาแล้วเลี้ยงอ้วนแล้วน่าจะกินเสียกเข้าไปครับแล้วผอมลงผอมลงผอมลง
ครับ
กินตอนไหนก็สร้างก็ท้องอืดแล้วก็ผอมท้องอืดแล้วก็ผอมลงนะครับ
อ๋อแก้ไขปัญหาบ่ได้เลยนกยกเว้นขายทิ้ง
นอกจากผ่าครับ
โอ้ต้องผ่า
ผ่ากับขายทิ้งนะครับแต่ว่าผ่าก็บ่คุ้มค่ากับขายทิ้งครับ
อ๋อครับ
ขาดทุนกัน
ขาดทุนก็บ่เป็นหยังเราเอาตัวใหม่
แม่นครับแต่ว่าเอาตัวใหม่เลี้ยงตัวใหม่นะ
นะครับอันเนี้ย อันนี้คือวิธีการเลือกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเลือกงัวจั่งใดสำหรับมือใหม่นี่โอ้ยคลิปนี้ สาระอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับน้องบอยครับบัดนี้น้องบอยมองเรื่องการตลาดงัวนี่เป็นจั่งใดครับซุมื้อนี้
ตลาดงัว มันก็ถือว่ายังพอไปได้อยู่ครับ
ครับ
เพราะว่ามันก็แต่ว่าก็กระทบ จากโควิดเนาะ
ครับ
คือว่าพ่อค้าต่างประเทศเขาบ่ได้ก็ อยากถอยลงแหน่แต่ว่าก็พอไปได้แต่ว่าผมก็บ่ได้อันนี้นะครับเพราะเลี้ยงงัวระยะสั้นนำแหน่เนาะ
อืม ครับ
เราเลี้ยงระยะสั้นมันแพงเราก็ขายแพงมันถูกเราก็ขายถูกนะครับซื้อได้ถูกก็ขายถูก
อืม ซื้อได้ถูกก็ขายถูก
ครับ
อืมนี่นะครับก็คือการตลาดของซุมื้อนี้ก็คือน้
แม่นครับ
องบอยมองว่าคันงัว สายเนื้อเกี่ยวกับการส่งออกนี่ก็จะฝืดแน่เพราะว่าส่งออกบ่ได้แต่ว่าคันเป็นงัวในลักษณะที่
ก็เกิดแหน่อยู่ครับ
ซื้อมาขายไปที่น้องบอยเฮ็ดอยู่ก็สามารถพอไปได้อยู่
พอไปได้อยู่ครับพอไปได้อยู่
พอไปได้นะครับ
เพราะว่าจั่งใดก็คนก็หายังเลี้ยงงัวอยู่เนาะหางัวเลี้ยงอยู่
ครับ
มันก็ยังพอไปได้อยู่ครับ
เอาจุดเด่นๆที่น้องบอยมาเลือกที่จะ เลี้ยงแบบนี้เนี่ยคือหยังคือขายง่ายจังซี่บ่
ขายง่ายครับซื้อง่ายขายง่าย
ซื้อง่ายขายง่ายส่วนมากที่น้องบอยขายออกนี่ราคาอยู่ประมาณเท่าใด
ประมาณงัวที่ขายง่ายอยู่ประมาณราคา30,000นี่แหละครับ30,000 น้อยๆ
ไต่สามลงมากับสามขึ้นมาหน่อยๆอ๋อเป็นแม่ลูกหรือเป็นแม่ท้องสิบ่หรือ
ครับ สาม น้อยๆครับราคาขายง่าย แม่ท้องแม่งัว
งัวพร้อมผสม
ครับงัวอ้วน นี่ล่ะครับงัวขุนอ้วนแหน่จั่งซี้นะครับ
อ๋องัวพร้อมผสมงัวแม่ราคาประมาณสามหน่อย
ครับราคานี้พี่น้องบ้านเราก็ราคาจับต้องได้เนาะ
ๆครับ นะครับอันนี้คือ เทคนิคนะครับของน้องบอยเพิ่นนะครับน้องบอยนี่ก็คือเพิ่นเลี้ยงงัวมานะครับแล้วก็รู้สึกว่าเพิ่นก็ ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับในการมาเฮ็ดแบบนี้นะครับจากงัวตัวเดียวนะครับตอนนี้ก็มีงัวจักตัวครับน้องบอยตอน
เจ็ด 8 ตัวครับ
7 8 ตัว
มันบ่ทันได้ขยายคอกอีกมีแผนว่าจะนำเข้าอีกอยู่ครับ
มีแผนไว้อยู่
แม่นครับ
นะครับอันนี้ยังสิขยายไปเรื่อยๆอยู่
ครับ
นะครับจุดมุ่งหมายของน้องบอยน้องบอยสิเฮ็ดจังไดต่อไปอนาคต
เป้าหมายก็อยากได้ประมาณสัก30ตัวแหละครับอยู่ได้
30แม่
ครับผมอยากให้ได้เงินเดือนเดือนละ20,000เลยใช่ไหม
อ๋อตอนนี้ได้เท่าใดเอาเว้าเรื่องรายได้เบิ่ง
มัน ก็ห่างอยู่ครับตอนนี้เงินเดือนมันน้อยตัวมันก็บ่ทันขายนะครับมันก็มันยังพอตัวพอไถขายตัวหนึงก็มาเลี้ยงหมู่จังซี้นะครับ
อ๋อ ครับ
ก็พอเหลือให้ลูกไปโรงเรียนนั่นแหละ
ครับ กับพ่ออยู่ได้
พออยู่ได้ครับ
ร่วมกับเฮาเฮ็ดอย่างอื่น
แม่นครับเราก็เฮ็ดอย่างอื่นนำ
ครับ ตอนนี้ก็ตามเท่าที่เห็นนะครับน้องบอยเพิ่นก็มีการเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะ
แม่นครับ
นะครับอยู่นำนะครับ
นำ กำลังยึดพื้นที่นาแล้วครับตอนนี้กำลังเริ่มถมเฮ็ดคอกงัวแล้วครับ
เฮ็ด ครับหน้าแม่เฒ่านี่รู้สึกว่าบ่ยั่งดอกเฮ็ดเบิดแล้วล่ะ
ครับใกล้แล้วครับ
ไกลแล้วนะครับ ครับสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้น้องบอยฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้เพิ่นมีความสนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวเกี่ยวกับเกษตรปศุสัตว์เฮานี่ครับ
ครับผม ก็จั่งว่าเนาะ แต่ว่าเลี้ยงงัวนี่ก็ผมแนมเบิ่งแล้วมันก็ดีกว่าแนวอื่นอยู่เพราะผมก็เฮ็ดมาหลายแนวอยู่นะครับ
ครับ
ก็พอได้ใช้ได้อันนี้อยู่ครับ
อืม
สิ้นปีมาก็ได้ขายงัวใช้หนี้ ธ.ก.ส. ก็ยังใคอยู่บ่ได้คิดยากปานใดนะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงอันนี้ไว้
ครับ
ก็ผู้ใด อยากลองเบิ่งก็ ปรึกษาก็ได้ครับโทรมาปรึกษาก็ได้
มา ปรึกษาเนาะ
ครับโทรมาปรึกษา
บอกพิกัดฟาร์มเพิ่นแหน่เฮา
พิกัดอยู่บ้านทับซวยครับบ้านทับซวยตำบลหนองบัวดงอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับ ครับไปบ่ถึกมาบ่ถึกมีเบอร์ให้เพิ่นบ่
มีครับมีครับ082 301 0229ครับ
ครับ
ปรึกษาปัญหาสุขภาพงัวก็โทรมาก็ได้ครับ
ครับสามารถปรึกษาทั้งเรื่องวิธีการเลี้ยงนะครับสุขภาพนะครับแนวทางนะครับเพราะว่าน้องบอยเพิ่นค่อนข้างที่จะมีความเชี่ยวชาญนะครับ
เพราะว่า คนส่วนมากสิเลี้ยงก็คิดยากนำตลาดเพิ่นว่าเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับหลายๆคนก็จะ
แต่ว่าต้องขยันนะครับใหม่ๆต้องขยันเข้าตลาดดู๋
ครับ
ครับไปศึกษาดู๋ๆการว่าจะเอางัวออกไปขายงัวเราตัวส่ำนี้เราต้องไปเบิ่งก่อนครับขี่รถไปตลาดก่อน
ครับ
ว่าเพิ่นสิส่ำนี้งัวเราส่ำนี้เพิ่นซื้อเท่าใดขายเท่าใดนะครับ
อืม
พยายามอย่าให้ผ่านพ่อค้าคนกลางครับ
ครับ อันนี้คือคำแนะนำนะครับจากน้องบอยนะครับ
ครับ
มื้อนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์กับพี่กับน้องนะครับที่ได้แน่ๆเลยก็คือสูตรเคล็ดลับอาหารเพิ่นเนี่ยเคล็ดลับอาหารเพิ่นนี่คือสุดยอดนะครับที่เด็ด
เคล็ดลับครับ ที่เด็ดครับ เคล็ดบ่ลับครับ เคล็ดลับแต่บ่ลับ
เคล็ดบ่ เคล็ดลับแต่บ่ลับนะครับอันนี้ก็คืองัวกินแกบนะครับงัวกินแกบอยู่นี่นะครับเพิ่นว่าอ้วนคือกันแล้วก็เป็นการประหยัดต้นทุนนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีเคล็ดลับวิธีการเลือกซื้องัวนะครับที่น้องบอยบ่มีปิดบังเปิดเผยให้พี่ให้น้องรู้จักนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณน้องบอยครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ผมได้คุยกับน้องบอยนะครับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับก็เริ่มต้นการเลี้ยงงัวนะครับโดยการเลี้ยงงัวผู้นะครับราคาหมื่นกว่าบัดแรกเลยขาดทุนนะครับแต่ว่าขาดทุนนะครับเพิ่นก็ยังมีความมุ่งหวังและก็สู้ต่อนะครับมาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นการเลี้ยงงัวแม่นะครับเลี้ยงงัวแม่งัวแม่ปดนะครับหรือว่างัวแม่ แยกลูกนะครับ เอางัวจอยเข้ามาขุนนะครับ แล้วก็อ้วนนะครับ แล้วก็มีการซื้อขายนะครับ หมุนเวียนนะครับหมุนเวียนเป็นระบบการซื้อง่ายขายง่ายนะครับบ่ได้เอางัว มีราคาสูงนะครับ อันนี้ก็คือเคล็ดลับของเพิ่นนะครับคันพ่อแม่พี่น้องนะครับมีความสนใจนะครับอยากมาศึกษาดูงานนะครับ หรือว่ามาเยี่ยมมาชมนะครับก็สามารถมาได้นะครับตาม ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เพิ่นให้ไว้มื้อนี้นะครับ ผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดี